เพราะทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง
เพราะทุกคนมีเรื่องที่ควรค่าแก่การบอกเล่า
ขอเชิญพบกับพื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ พื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬา วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันการ์ตูนนิเทศศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ
และดิฉันแตงกวา นิเทศศาสตร์ปีสองค่ะ
ค่ะก็สำหรับรายการมนุษย์จุฬาของเรานะคะ ก็เป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนส่งต่อเรื่องราวและแรงบันดาลใจของนิสิตบัณฑิต บุคลากร และทุกคนในย่านชุมชนแห่งนี้ค่ะ พบกันทุกวันอังคาร สองทุ่มสามสิบนาทีที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า จุฬา Radio Plus หรือสามารถฟังได้ที่แอปพลิเคชัน JOOX ค่ะ
ใครอยากฟังย้อนหลังนะคะ เป็น Radio on Demand ก็สามารถเข้าไปฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท CU เรดิโอ ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ
และนอกจากนั้นตอนนี้รายการของเราก็มี Facebook Fanpage แล้วค่ะ ชื่อว่ามนุษย์จุฬาไปยานน้อย ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ
อา วันนี้ค่ะ พิเศษสุดๆ มนุษย์จุฬาคนที่เก้าแล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาเป็นใครเหรอคะการ์ตูน
คนนี้นะคะเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ Chulalongkorn มหาวิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ สอนวิชา เจนเอ็ด หมวดวิทย์ตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเด็กจุฬาเกือบทุกคนต้องรู้จักแน่นอนเลยค่ะ
โอ้โฮ เกริ่นมาขนาดนี้นะคะ ก็ต้องเป็นวิชาที่ฮอตฮิต หรือว่านิสิตหลายคนเนี่ยเคยแย่งกันลงแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เฉลยเลยดีกว่า เป็นอาจารย์ที่สอนในวิชา Innovative Thinking นั่นเองค่ะ
อ๋อ โอ้โฮ เราเองก็เคยเป็นหนึ่งในคนที่พยายามจะลงให้ติดเหมือนกันนะคะเนี่ย เพราะว่าเคยอ่านรีวิวแล้วแบบมีแต่คนบอกว่าเป็นวิชาที่น่าเรียนมาก
<laughs> อืมอืม
วันนี้พิเศษสุดๆ เพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะ ที่จะได้รู้ว่าอาจารย์เขาทำอะไรบ้าง
ค่ะ ก็พี่แตงกวานี่ต้องแบบแย่งกันลง ก็ขอขิงนิดนึงว่าแบบเราลงติดว่าเทอมที่ผ่านมาเนาะ
อา
ก็ ดีสมความล่ำลือจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราเชิญอาจารย์มาเล่าเองดีกว่าค่ะ ก็ขอยินดีต้อนรับอาจารย์ธงชัยโรจน์กังสดาล อาจารย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ Chulalongkorn มหาวิทยาลัยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยากให้อาจารย์แนะนำตัวคร่าวๆหน่อยค่ะว่าตอนนี้อาจารย์ทำอะไรอยู่บ้างคะ
อ๋อครับ ก็เอ่อผมชื่อธงชัยนะครับเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่จุฬา
ค่ะ
ก็ผมสอนวิชา Innovative Thinking เนี่ยนะฮะรหัสวิชาคือสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง
ค่ะ
สอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
อ
นะครับ เพราะฉะนั้
ืม
อืม
นตอนนี้ก็น่าจะเรียกได้ว่า สิบแปด ปีละนะครับสอนวิชานี้ติดต่อกันต่อเนื่องเลย สิบแปด ปี แล้วก็เป็นอาจารย์ที่สอนวิชา วิชาบังคับของภาควิศวะคอมพิวเตอร์นะครับก็คือวิชาระบบปฏิบัติการ และก็วิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นวิชาหลักๆที่ผมสอนครับ
ค่ะ
อื
ยาวนานมากตั้งแต่เราอายุสองขวบนะคะ
ม สองขวบเท่านั้นค่ะใช
ค่ะแล้วอย่างวิวิชาที่อาจารย์สอนที่แบบฮอตฮิตมากอย่าง
่
Innovative Thinking อะค่ะก็คือเป็นหนึ่งในวิชา Gen Ed หรือว่าวิชาแบบเลือกได้อย่างอิสระเนาะเลยอยากรู้ความเห็นของอาจารย์ค่ะว่าอาจารย์มีมุมมองต่อวิชา
อืม
Gen Ed ยังไงบ้างคะแบบคิดว่าวิชาเลือกแบบเนี้ยมันจำเป็นหรือว่ามีประโยชน์กับนิสิตจริงๆไหมคะ
อ๋อครับก็ในฐานะที่ผมสอน Gen Ed นะครับผมสอน Innovative Thinking จริงๆเนี่ยแต่เดิมเป็นวิชาเลือกสำหรับนิสิตวิศวะคอมพิวเตอร์คือตอนแรกเปิดให้เฉพาะนิสิตวิศวะคอมพิวเตอร์มาเรียนก่อนนะ
อื ม ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็แต่แล้วเพิ่งมาสอนที่เป็น Gen Ed จริงๆเนี่ยก็น่าจะประมาณสักสิบ สิบกว่าปีเอง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง ปีเท่านั้นเองนะครับ
อืม ค่ะ
ก็สำหรับผมแล้วเนี่ย Gen Ed หรือที่ถ้ามหาวิทยาลัยอื่นเขาเรียกกันว่า จี อี นะ General Education เนี่ยการศึกษา
ค่ะ
อืม
ทั่วไปผมว่ามันเป็นวิชาที่น่าจะเติมความเป็นมนุษย์ของเราให้สมบูรณ์
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างธรรมดาเราก็เรียนตามคณะต่างๆใช่ไหมอย่างนิสิตก็อยู่คณะนิเทศศาสตร์นะผมก็สอนวิศวะเนี่ยนะครับเราก็จะรู้ลึกในคณะที่เราเรียนนะครับอันนี้ก็แน่นอนก็คือเราก็เป็น
ค่ะ
specialist
อืมอืม
ส่วนวิชา Gen Ed นะครับอย่างจุฬาเรามีหมวดต่างๆใช่ไหมอย่างหมวดวิทย์หมวดมนุษย์หมวดภาษาหมวดอะไรก็ตามเนี่ยนะครับอันนี้ก็เหมือนกับทำให้เรามีความรู้กว้างขึ้น
อื
นะครับทำให้เรามีประสบการณ์แล้วก็รู้เรื่องอื่นๆด้วยไม่ใช่แค่รู้เฉพาะในศาสตร์ของเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยผมว่า
ม อืม
Gen Ed มีความสำคัญนะแล้วก็น่าจะสำคัญมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะว่าในโลกของเราเนี่ยปัญหามันสลับซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆเช่นตอนนี้โควิด สิบเก้า จะมาปัญหาเรื่องโลกร้อนเนี่ยนะครับจะไม่สามารถใช้คนเพียงแค่ศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งเท่านั้นที่จะแก้ปัญหาได้เพราะปัญหาเกี่ยวข้องกับหลายมิติหลายด้านดังนั้นการที่เราเรียนวิชา
อืม
Gen Ed ก็จะทำให้เราเช่นได้รู้จักเพื่อนคณะอื่นได้เรียนรู้ศาสตร์จากคณะอื่นซึ่งก็จะช่วยทำให้เรามีความรู้มีประสบการณ์แล้วก็มีมุมมองต่างๆมากขึ้นครับ
อืมเหมือนมันทำให้เราแบบมีมุมมองกว้างขึ้นมากกว่าแค่ใน่สิ่งที่ตัวเองถนัดเนาะ
อื ม ใช อืมแล้วแบบเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าวิชา Gen Ed ที่เราเลือกเรียนอาจจะเป็นอีกอีกอีกวิชาหนึ่งที่เราเอ่อถนัดหรือว่าชอบอีกอีกอย่างหนึ่งก็ได้เนาะ
อืมเหมือนเพิ่มเพิ่มความสามารถให้เราเองนะคะ
ใช่ อืมค่ะแล้ววิชา Innovative Thinking ค่ะหรือว่าชื่อไทยก็คือการคิดการคิดเชิงนวัตกรรมใช่ไหมคะเป็นวิชาที่สอนเกี่ยวกับอะไรบ้างเหรอคะอาจารย์
อ๋อครับก็คือตอนแรกนะตอนที่ต้องขอเล่าแรงจูงใจก่อนว่าทำไมถึงเปิดวิชานี้
อืมได้ค่ะ
นะครับคือผมเนี่ยตอนสมัยเรียนอเมริกาเนี่ยก็รู้จักเทคนิคที่เรียกกันว่า mind map ก่อนนะครับคิดว่านิสิตคง
ค่ะ
อืม
นะฮะก็ได้ใช้ mind map จนกระทั่งประสบความสำเร็จเออก็ใช้ mind map แล้วช่วยในการเรียนได้ดีแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็มาเรียนรู้เรื่องกับวิธีฝึกความจำซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าความจำเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนได้ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วตอนนั้นพอเรียนกลับมาเนี่ยก็ช่วงแรกก็สอนนิสิตสอนเรื่อง
อืม
mind map แค่นั้นเอง นะจากนั้นก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นอาจารย์คอมพิวเตอร์ของอเมริกาก็เขียนเรื่องเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ผมก็เลยรู้สึกประทับใจว่าอ๋ออาจารย์คอมพิวเตอร์เขาก็เขียนหนังสือด้านความคิดสร้างสรรค์ได้ด้วยนะเพราะผมก็สนใจเหมือนกัน
อืม
ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาว่าอยากจะเปิดวิชาแบบนี้ขึ้นมาบ้างก็คือตอนเริ่มต้นเนี่ย ก็จะเน้นเรื่องที่ความคิดสร้างสรรค์เลย งั้นตอนช่วงแรกเนี่ยวิชา Innovative Thinking จริงๆจะเรียกว่าเป็นวิชา Creativity มากกว่า
อ
นะครับ
อืมื
ม
เรื่องความคิดสร้างสรรค์ นะก็จะสอนเรื่องแบบเทคนิคความคิดสร้างสรรค์การหาไอเดียเรื่อง mind map เรื่องการฝึกความจำ นะครับจากนั้นพอ จะเปลี่ยนมาเป็น Gen เอ็ด ละนะครับพอพอพอเปลี่ยนเป็น Gen เอ็ด เนี่ยก็ไปเจอทราบว่ามีบางคณะที่เขาเปิดวิชา creativity อยู่แล้วความคิดสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นผมก็ จะใช้ชื่อซ้ำไม่ได้ ก็เลยคิดชื่อว่าเออแล้วชื่อไหนล่ะที่จะแสดงสื่อถึงความเป็นวิศวะได้บ้างนะเพราะว่าอันนี้เป็นวิชา
อืม
Gen เอ็ด วิศวะ ก็เลยเห็นมีคำว่า innovative หรือ innovation นวัตกรรม ก็เลยตั้งชื่อวิชานี้ว่า innovative thinking ซึ่งตอนนั้นน่ะคำว่า innovation หรือนวัตกรรมยังเป็นคำที่ไม่ค่อยรู้จักกันต้องถือว่าโชคดีมากเลยที่เลือกตั้งชื่อวิชานี้
ค่ะ
เพราะตอนนี้คำว่า innovative thinking เรื่อง innovation เรื่องนวัตกรรมก็เป็นคำที่แบบคำฮอตฮิตประจำยุคนี้ไปแล้ว
อืม ใช
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ช่วงหลังๆเนี่ยเนื้อหาก็จะปรับมาทางด้านเรื่องเกี่ยวกับ
่ค่ะ
นวัตกรรมมากขึ้นนะแต่ความคิดสร้างสรรค์ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าตอนนี้ผมจะเน้นเรื่องกับการลงมือทำมากขึ้นเรื่องของการ experiment การทดลอง
อืม
นะครับเรื่องการทำอะไรใหม่ๆการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับอันนี้ก็คือก็คือเนื้อหาหลักๆของวิชา Innovative Thinking ในปัจจุบัน
อืมแล้วอาจารย์คิดว่าแบบหลังจากที่นิสิตได้เรียนวิชา Innovative Thinking ไปอะค่ะจะได้รับทักษะอะไรกลับมาบ้างคะ
อ๋อครับก็ อันนี้ดูจาก CU ซี เอส <laughs> ที่นิสิตส่งมาทุกๆเทอมเนี่ยก็ประเมินนิสิตบอกว่าอันที่หนึ่งคือสนุกได้รู้จักเพื่อนใหม่ได้
อืมค่ะ
อื
ความรู้ที่ใช้
ม
ในชีวิตจริงได้เช่นเรื่องการนำเสนอ ใช่ไหมอย่างนิสิตที่เรียน
อืม
Innovative Thinking ก็จะต้องผ่านด่านที่เรียกกันว่า Ultra Presentation คือนำเสนอสั้นๆกระชับ
อื
ทำสไลด์
ม
อ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่นิสิตได้ นะครับแล้วก็อย่างเราก็มีการทำโครงงานกลุ่ม ที่นำปัญหาของตัวเองแล้วก็มาสร้างต้นแบบสร้างโปรโตไทป์แบบง่ายๆ
อ
นะครับเพราะนิสิตก็จะได้ฝึกทักษะเรื่องการเปลี่ยนไอเดียเรื่องการหาไอเดียด้วยวิธีต่างๆเรื่องการเปลี่ยนไอเดียของเราเนี่ยให้เป็นต้นแบบ
ืม
ใช่ไหมแล้วก็เราก็ได้เรียนพวกเครื่องมือเช่น
ค่ะ
Value Proposition Canvas ที่ไปใช้ในทางธุรกิจ นะเรียนเรื่องการเขียนซึ่งก็นิสิตทุกคนจะต้องเขียนบทความใน Medium ใช่ไหมครับแล้วก็ได้ฝึกทักษะเรื่องการจดบันทึกเพราะว่านิสิตทุกคนก็จะต้องมีการจดบันทึกสิ่งที่เรียนแล้วก็
อืม
สัปดาห์ละอีกสองวันนะครับอันนี้นะคือเป็นสิ่งที่นิสิตจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ทันที นะครับก็มีนิสิตหลายคนที่บอกนะว่าชอบการจดบันทึกมากนะว่า
อืม
สามารถเอาไปใช้หรือสามารถใช้ทบทวนย้อนกลับได้ว่าในเทอมที่ผ่านมาเนี่ย ได้เรียนรู้อะไรบ้าง บางคนก็บอกว่าก็ชอบเขียนบทความในมีเดียมนะครับก็อยากจะทำต่อไปนะครับก็แต่ละคนก็จะได้ต่างกันแต่ผมเชื่อว่าวิชานี้เนี่ยก็จะมีสิ่งที่นิสิตทุกคนน่าจะได้ประโยชน์กลับไปครับ
อืม
อื
อืมจริงๆคือแบบบางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยสอนโดยอาจารย์คณะวิศวะเราจะแบบเข้าไม่ถึงหรือเปล่าแต่
ม อืม จะเป็นวิทย์จ๋าเลยหรือเปล่าอืม
เออแต่จริงๆก็คือมันก็ดูเป็นแบบ soft skill ที่แบบเราสามารถนำไปใช้ได้เลยเนาะ
ใช่ อืมแต่ละแต่ละทักษะที่อาจารย์พูดมานะคะก็โอ้โฮ เรียกได้ว่าเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยแบบการเขียนบทความอย่างงี้ใช่ไหมการฝึกการคิดอืม
ฟังและอยากกลับไปเรียนอีกหนึ่งเทอม <laughs>
เฮ้ย <chuckles> สนุกแน่ๆเลยใช่ไหมคะอย่างงี้โอเคค่ะแล้วอาจารย์คิดว่าทักษะเชิงเอ่อทักษะการคิดเชิงนวัตกรรมอะค่ะสำคัญมากขนาดไหนคะในยุคปัจจุบันของเรา
ก็ผมคิดว่าตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะรู้บ้างนะครับเพราะตอนนี้เราก็ทราบกันแล้วว่าเรื่องของ
อืม
เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์
อืมค่ะ
ซึ่งสามารถทำงานได้เก่งมากขึ้นเรื่อยๆละนะแต่เอ
อืม
ไอ เนี่ยก็ยังเป็น เอ ไอ เฉพาะด้านนะคือ เอ ไอ ยังเป็น เอ ไอ ที่เก่งแค่เฉพาะบางเรื่อง นะครับยังไม่สามารถที่จะทำได้เท่ากับมนุษย์เพราะฉะนั้นอย่างเช่นทักษะการคิดเชิงนวัตกรรมที่ผมคิดว่าจะเน้น ในเทอมต่อไปมากขึ้นเนี่ย
อืม
ก็คือจะเน้นทักษะสิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้เช่นการเชื่อมโยง
อืม
นะครับเราสามารถที่จะเชื่อมโยงไอเดียต่างๆเข้าด้วยกันทำให้เกิดเป็นความคิดสร้างสรรค์แปลกใหม่ขึ้นมาได้
อื
นะครับเราสามารถที่จะฝึกทักษะเรื่องการลองผิดลองถูกการทดลองแบบง่ายๆนะครับซึ่งผมว่าตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากใช่ไหมเราเห็นว่าในยุคโควิดนะครับทั้งนิสิตทั้งอาจารย์ต้องปรับตัวกันยกใหญ่เลยต้องมาสอนออนไลน์ต้องเรียนออนไลน์
ม อืมใช่
ดังนั้นทักษะการปรับตัวอย่างรวดเร็วการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยสำคัญมาก ใช่ไหมผมว่านี่อย่างนิสิตอยู่คณะนิเทศศาสตร์ก็คงจะทราบว่าโลกหรือพวกสื่อต่างก็เปลี่ยนไปแบบรวดเร็วมากเลย
อืม ใช่ค่ะอืม
นะครับผมเป็นอาจารย์วิศวะคอมพิวเตอร์ศาสตร์คอมพิวเตอร์ก็เปลี่ยนมีเทคโนโลยีใหม่ๆแทบจะตามไม่ทันเลยเพราะฉะนั้นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการปรับตัวอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วิชา Innovative Thinking ก็พยายามจะเน้น นะครับเรื่องของการเรียนรู้ด้วยตัวเองการที่ไม่ยึดติดกรอบเดิมๆนะครับลองทำอะไรใหม่ๆบ้างนะอันนี้แหละก็คือสิ่งที่ที่ผมจะเน้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่าต่อไปคงจะต้องพูดมากขึ้นก็คือเรื่องความเป็น generalist นะครับ
อืมค่ะ
อืม
คือแต่ละคณะเนี่ยก็เป็น expert หรือเป็น specialist ในสาขาตัวเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการศึกษากันว่าอย่างเช่น บรรดาคนเก่งๆของโลกนะอย่างเช่นอีลอน มัสก์ก็ได้นะครับอีลอนมัสก์หรือบุคคลที่เป็นนวัตกรมีชื่อเสียงเนี่ยนะครับนอกจากเขาจะเป็น
อืม
specialist หรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาจะต้องมีความรู้ลึกด้วยนะครับก็คือตอนนี้เขามีศัพท์เรียกกันว่า deep generalist นะครับอันนี้ผมยังไม่ทราบว่าภาษาไทยแปลว่าอะไรก็คือเป็นผู้ที่ทั้งรู้ลึกแล้วก็รู้กว้างด้วยนะครับอันนี้
อืม
อืม
แหละก็คือวิชา Gen เอ็ด เนี่ยผมว่าจะช่วยตอบโจทย์ตอนนี้ได้ ครับคือนิสิตก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในคณะตัวเองแล้วและขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเป็น generalist นะครับแล้วมีความรู้ลึกในศาสตร์อื่นๆด้วยครับ
อืมก็ไม่ใช่แค่คนที่จะเป็นวิศวกรที่ควรจะมีความคิดเชิงนวัตกรรมแต่แบบด้วยความที่โลกมันหมุนไปเร็วอะทุกคนก็ค่วรจะแบบมีทักษะนี้ติดตัวเนาะ
อืม ใช อืมศาสตร์ทุกศาสตร์เนาะก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาทั้งหมดเพราะฉะนั้นเออเราก็ควรจะเรียนรู้วิธีคิดแบบนี้เอาไว้ด้วยอืม
อืมดูเป็นวิชาแบบเตรียมพร้อมสู่โลกอนาคตมาก
อืมอื้อฮือมีประโยชน์สุดๆนะคะ <chuckles>
ค่ะแล้วแบบอันนี้แบบเวนิสิตหลายๆคนจะสนใจวิชานี้ด้วยปัจจัยหนึ่งด้วยคือทุกคนจะรีวิวว่าไม่มีสอบเลย
อืม ใช่อืม
แต่หลายๆคนพอเข้ามาเรียนคาบแรกเห็นเกณฑ์ปุ๊บตัด A เก้าสิบห้าคะแนน
โอ้โฮ
อันนี้อยากถามอาจารย์ค่ะว่าเพราะอะไรวิชานี้ถึงไม่มีสอบแล้วทำไมถึงต้องตัด A ที่คะแนนสูงขนาดนี้คะ
อ๋อได้ครับก็ขอเล่าก่อนก็คือย้อนกลับไปที่ประวัติการเปิดวิชานี้ก่อนก็ตอนแรกที่เปิดวิชานี้นะเป็นวิชา Creativity ให้นิสิตภาคคอมเนี่ยก็มีสอบมีอะไรเหมือนปกตินั่นเองนะก็คือก็มีสอบไล่นะครับมีสอบไล่มีอะไรก็ตามแต่หลังจากที่สอนวิชานี้ได้ประมาณสัก
ค่ะ
สองสาม ปีเนี่ยนะครับก็มีนิสิตให้ feedback ให้ความเห็นมาว่าบอกว่าเออวิชานี้เนี่ยมีการทำงานมีทำโปรเจกต์เยอะสนุกดีน่าจะเน้นเรื่องการทำโปรเจกต์มากกว่า
อ
นะครับก็คือควรืจะตัดการสอบทิ้งนะครับซึ่ง
ม
อืม
ผมก็เลยก็ลองปรับตามความเห็นของนิสิตก็คือว่าก็เลยปรับก็คือว่าไม่มีการสอบเพราะก็เห็นด้วยกับนิสิตว่าวิชานี้เนี่ยมันไม่ใช่วิชาที่จะต้องมาท่องจำแต่เป็นวิชาที่เน้นทักษะ นะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นพอไม่มีการสอบเนี่ยก็ต้องมีการปรับเกณฑ์ให้เหมาะสมเช่นก็ต้องมีการเช็คชื่อการเข้าเรียนอันนี้พูดถึงตอนที่เรียนในห้องนะฮะถ้ายุคก่อนโควิดเนี่ยก็จะต้องมีการเช็คชื่อการเข้าเรียนด้วย
อืม
ค่ะ
ส่วนทีนี้เรื่องเกรดเนี่ยนะครับก็ตอนแรกก็ยังไม่มีเกรดอะไรที่ชัดเจนนะครับแต่หลังจากดูข้อมูลของนิสิตหลายๆเทอมแล้วเนี่ยผมก็ลองดูว่าเอ่อเกรดตัด
อืม
A ที่เก้าสิบหกเนี่ยเป็นเกณฑ์ที่อยู่ในระดับที่นิสิตส่วนใหญ่น่าจะทำได้ คือไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหมคือการจะได้
อืม
A ก็คือเก้าสิบหกคะแนนขึ้นไปหมายว่าก็คือจะโดนหักคะแนนได้ไม่เกินสี่คะแนน ซึ่งนิสิตส่วนใหญ่ทำได้แต่บางคนอาจจะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าการตัด
อื ม
A ที่เก้าสิบหกก็เป็นเรื่องที่ท้าทายดี สำหรับนิสิตจำนวนมากผมจำได้เลยทุกครั้งเวลาสอนครั้งแรกเนี่ยพอบอกเกณฑ์ใน
<chuckles>
syllabus นิสิตหลายคนก็หน้าเหวอเหมือนกัน
<chuckles>
ไม่คิดว่าจะตัด A สูงขนาดนี้อาจจะเป็นวิชาที่ตัด A สูงที่สุดในจุฬาป่ะก็ไม่ทราบ
ค่ะ
นะครับ A ตั้งเก้าสิบหกขึ้นไป
เป็นไปได้นะคะ
แต่ ก็นิสิตจำนวนมากก็ได้ A เพราะว่าการที่จะเรียนวิชานี้ได้ก็คือก็ต้องมีความพยายาม
อื
ใช่ไหมนี่ผมเชื่อว่านิสิตที่ได้
ม
A วิชานี้คือได้ A ด้วยความสามารถจริงๆเลย นะเพราะจะต้องตั้งใจทำงานให้ครบสม่ำเสมอเข้าเรียนสม่ำเสมอ
อืม
นะครับแล้วก็จากข้อมูลหลายๆเทอมผมก็คิดว่าการตัดเกรด A ที่ เก้าสิบหก เนี่ยก็เป็นเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้วครับ
อืม
นะครับคือถ้าตัด
อืม
A เก้าสิบเก้า นี่ก็อาจจะอาจจะโหดใจร้ายไป
โอ้ โฮ
เก้าสิบเก้า นี่คือผิดคะแนนเดียวนี่แบบโอ้ใจร้ายจัง
<chuckles> ค่ะ
นะครับเก้าสิบหกเนี่ยผมว่ายังเหมาะสมนะครับเท่าที่ดูก็ จะมีบางเทอมที่นิสิตอาจจะทำได้ไม่ถึงแค่ สองสาม คนเท่านั้นเองแต่ส่วนใหญ่ก็ทำได้
อื ม
นะผมก็ใส่ดูจากข้อมูลจากแต่ละเทอมเนี่ยก็คงคิดว่าการตัด A ที่ เก้าสิบหก เนี่ย เป็นการตัดอิงเกณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับวิชานี้แหละครับ
อืมจริงๆคือตอนตูนแบบเปิด
อืม
syllabus ของวิชานี้ครั้งแรกเราเห็นตัด
อืม
A เก้าสิบหกตูนก็ หืมจะไหวไหมนะ
โอ้โฮโหดมากเลยใช่ไหมดูโหดอืม
<laughs> แต่พอเรียนไปเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆเหมือนมันอาศัยความรับผิดชอบมากกว่าแบบถ้าส่งงานครบแล้วก็แบบทำตามข้อกำหนดแล้วก็แบบงานออกมามีมาตรฐานอาจารย์ก็จะแบบให้คะแนน
อืม อืม อืม
ดังนั้นอันตรงเนี้ยค่ะอาจารย์ก็คือตั้งใจตั้งเกณฑ์ที่สูงขนาดนี้เพื่อวัดเรื่องของความรับผิดชอบด้วยไหมคะ
ใช่ครับมีส่วนทั้งนั้นนะเรื่องของการส่งงานตรงเวลาเรื่องของความรับผิดชอบการทำงานถูกต้องตามข้อกำหนด
อืม
นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ใจร้ายว่าอย่างนิสิตทำอย่างเช่นโครงงานเดี่ยวใช่ไหมครับคือบางคนทำไม่ถูกต้องผมก็ให้โอกาสไปแก้ไขได้นะก็ไม่ได้หักคะแนน
อืม
นะครับก็ก็งานแต่ละชิ้นก็มีการให้เวลาพอสมควรด้วยก็ไม่ได้ไม่ได้สั่งงานแบบกระชั้นชิด
ซึ่งค่ะ
อื
คือจริงๆเรื่องความรับผิดชอบกับแบบเรื่องความสม่ำเสมอก็เหมือนจะเป็นแบบหนึ่งในทักษะที่สำคัญเหมือนกันเนาะ
ม อืมใช่ที่ทุกคนควรมีอยู่แล้วแล้วก็อาจารย์เนี่ยเขาก็ดูวางแผนมาอย่างดีแล้วว่าเออการเก็บคะแนนแบบนี้มันสมเหตุสมผลแล้วเนาะอืม
อืมอืมอืม ค่ะแล้วอยากรู้ว่าแบบในวิชา Innovative Thinking ค่ะอาจารย์มีแบบ งานอันไหนที่แบบมอบหมายให้นิสิตไปแล้วรู้สึกชอบที่สุดไหมคะแบบรู้สึกว่างานเนี้ยมันมีประโยชน์มากๆแล้วก็แบบนิสิตก็ดูได้รับอะไรเยอะด้วย
อืม
เท่าที่ก็เท่าที่ดูจาก CU ซี เอส นะผมคิดว่าโครงงานเดี่ยว
อื
Innovative Mission
ค่ะ
ม
นี่แหละน่าจะเป็นภารกิจที่ท้าทายมากเลย นะครับใน Innovative Thinking เรามีสิ่งที่เรียกว่าโครงงานเดี่ยวนะครับโครงงานเดี่ยวก็ประกอบด้วยสี่ภารกิจด้วยกัน
อืมค่ะ
ภารกิจที่หนึ่งคือภารกิจการเรียนเช่นให้ไปเรียนจุฬามุกหรือ CU วี ไอ พี ก็ได้
อืม
ภารกิจที่สองก็คือเขียนบทความ สี่ร้อย คำขึ้นไปในเว็บไซต์ Medium
ค่ะ
นะครับภารกิจที่สามก็คือภารกิจช่วยเหลือผู้อื่นเช่นบริจาคเลือดนะฮะหรือว่าอ่านหนังสือในแอป Read for the Blind ก็ได้แล้วก็ภารกิจที่สี่คือสร้างสื่อเช่นอาจจะทำวิดีโอคลิปหรืออัดพอดแคสต์ก็ได้
อืม
อื
ก็เท่าที่ดูนะครับผมคิดว่า
ม
Innovative Mission หรือโครงงานเดี่ยวนะจะเป็นสิ่งที่นิสิตได้ประโยชน์จริงๆ เพราะทุกครั้งนิสิตก็จะเขียนมาว่าได้เป็นการออกนอก
อืม
comfort zone ได้ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนนะบางภารกิจก็อาจจะท้าทายสำหรับนิสิตมากคือเป็นเรื่องที่นิสิตไม่เคยทำรู้สึกค่อนข้างยากแต่อย่างน้อยที่สุดนิสิตก็ได้ประสบการณ์นะครับจากการทำทั้งสี่ภารกิจนะครับแล้วก็อาจจะชอบบางภารกิจจนอยากทำซ้ำก็ได้
อืม
โหเรียกว่าได้ฟังแล้วอยากเข้าไปเรียนเลยนะคะเนี่ย
สู้ๆนะคะ
เรียนผลิตสิ่งนะเทรนเนอร์มามาได้เลย
ได้ค่ะจะต้องพยายามลงให้ติดแน่นอน
วิชานี้คือเปิดสองเทอมเลยแต่ก็เต็ม
อืม
ใช่
ทั้ง
เต็มทุก
ครับ
สองเทอมและทุก sec นะคะ
เต็มทุกเทอ มใช่ค่ะ
อืม
อืมเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่โอ้โฮได้เราได้ออกจาก comfort zone ได้พัฒนาตัวเองในหลายๆด้านหรือด้านที่เราแบบสนใจแต่ไม่เคยลองทำมาก่อนก็จะได้ลองทำในวิชานี้เลยนะคะเนี่ย
อืมอืม บางคนก็แบบค้นพบตัวเองเลย
อืม
อืมแต่นอกจากที่อาจารย์จะแบบสอนวิชานี้เมื่อกี้เหมือนมีแบบพูดถึงการมอบหมายงานให้นิสิตเขียนบทความด้วยเราก็ได้ข่าวว่าอาจารย์ค่ะก็เขียนบทความเองอยู่เช่นกันอันนี้เลยอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าหน่อยค่ะว่าที่เริ่มเขียนบทความเนี่ยเริ่มเริ่มเขียนมาได้ยังไงแล้วเริ่มเพราะอะไรอะคะ
อื ม
อ๋อครับก็ที่จริงแล้วเนี่ยผมก็แปลหนังสือด้วยนะก็คือผมก็มีประสบการณ์ด้านการเขียนมาบ้างแล้วก็เคยเขียนบทความในคอลัมน์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งของหนังสือพิมพ์
อืม
Daily News ซึ่งเป็น
อืม
คอลัมน์ด้านคอมพิวเตอร์ของภาควิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะเป็นคอลัมน์ที่อาจารย์ภาควิศวะคอมพิวเตอร์เนี่ยช่วยกันเขียนนะคอลัมน์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแต่เดิมก็คือจะอยู่ในวันศุกร์หนังสือพิมพ์ Daily News ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มีแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
นะครับผมก็เลยตอนนั้นเนี่ยก็เห็นเว็บไซต์ชื่อ Medium นะครับซึ่งก็อ่านบทความใน Medium ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบทความภาษาอังกฤษนะครับด้านคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยแล้วก็ต่อมามีวันหนึ่งก็เห็นมีบทความภาษาไทยที่คนไทยเขียน
อืม
อืม
ก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อจริงๆ Medium เนี่ยเราก็เขียนบทความได้แล้วก็บทความภาษาไทยก็เขียนได้
อื
ครับผมก็เลยเริ่มสนใจที่จะลองเขียนบทความในเว็บไซต์
ม
Medium บ้างนะครับก็เช่นรีวิวหนังสือนะผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือก็รีวิวหนังสือหรือเคยเขียนบทความเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็เอามาตีพิมพ์ใหม่ที่ Medium
อื
นะครับแล้วพอ
อืม
ม
เขียนบ่อยๆก็เริ่มสนุกนะครับเริ่มชอบขึ้นมานะนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเขียนบทความในเว็บ Medium แล้วก็จากนั้นก็เลยคิดเป็นการบ้านให้นิสิตได้ลองเขียนบ้างนะในวิชา
อื ม
Innovative Thinking นั่นเอง
ค่ะแล้วหลังจากที่แบบอาจารย์ได้เริ่มเขียนบทความแล้วก็เขียนมาถึงตอนนี้อะค่ะอยากรู้ว่าอาจารย์ได้รับอะไรหลังจากที่เราเขียนไปแล้วบ้างไหมคะ
อ๋อได้เยอะมากเลยครับก็คืออันที่หนึ่งเราก็เห็นว่าบางบทความเนี่ยคนก็จะชอบอย่างเช่นบางบทความที่ผมเขียนมีคนดูเป็นหมื่นๆวิว
อืม
อ
เลยนะแล้วมีคนืแชร์กัน
โอ้
ม
เยอะมากนะครับหรือบางบทความก็มีคนตอบกลับมาว่าชอบบทความนี้ได้ประโยชน์อะไรก็ตามเนี่ยนี่ก็คือเป็น
โฮ อื
feedback จากคนอ่านนะครับเราก็จะรู้ว่ามีบทความไหนที่คนอ่านอ่านแล้วได้ประโยชน์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็การที่ผมเขียนบทความเนี่ยผมก็จะเอาบทความที่ผมเขียนไปแชร์ตามกลุ่มไลน์หรือแชร์
ม อืม
Facebook ต่างๆให้คนอื่นได้อ่านด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลพลอยได้ก็คือว่า นะครับอย่างเช่นผมเขียนบทความมีเดียมบ่อยๆก็เลยมีอาจารย์คณะหนึ่งในจุฬาเนี่ยเชิญผมไปสอนนิสิตเรื่องการเขียนบทความ
อื
อ
นะครับ
ื
ม
หรืออย่างเช่นผมเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมบ่อยๆไปแชร์ในกลุ่มไลน์ก็มีอาจารย์จากบางมหาวิทยาลัยนะก็เชิญผมไปสอนเรื่องนวัตกรรมให้นิสิตนักศึกษาที่นั่นก็เลย
ม
อืม
ทำให้ผมเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์ของที่ได้จากการเขียนบทความนั่นเอง
อื
ก็เหมือนได้แชร์แบบสิ่งที่เราเชี่ยวชาญอยู่แล้วด้วยเนาะ
ม ใช่ อืม ให้คนอื่นก็ เออ ได้ ได้แบบมีความรู้เพิ่มเติมในตรงนั้นด้วย อีกทั้งก็ โอ้โฮ มีหลายอย่างตามมามากมายเลยนะคะอืม
ถือเป็นอาจารย์อีกคนที่แบบความสามารถล้นเหลือที่สุดคนหนึ่งเลยนะคะ
อื ม <chuckles> อืม
เอ่อ สุดท้ายก็อยากให้แบบอาจารย์ช่วยฝากอะไรให้กับคนที่แบบ เอ่อ กำลังสนใจเรื่องการฝึกความคิดสร้างสรรค์
อืม
หรือว่าสนใจเรื่องการเขียนบทความอะไรงี้หน่อยค่ะ
อ๋อได้ครับก็สำหรับคำถามที่ผมได้ยินบ่อยที่สุดนะคือคนส่วนใหญ่ก็จะถามว่าอย่างเช่นถ้าเราอยากจะฝึกความคิดสร้างสรรค์ของเราเนี่ยจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับก็สิ่งที่ผมจะตอบทุกคนเลยก็คือว่าเริ่มต้นจากการจดบันทึกก่อนนะครับซึ่งนี้
อืม
อืม
ก็เป็นงานสำคัญในวิชา Innovative Thinking ด้วยก็คือง่ายๆเลยเช่นเราอาจจะมีสมุดบันทึกเล่มเล็กๆที่เราพกติดตัวหรือเราอาจจะใช้แอปในสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับอย่างเช่นบน
อื ม ค่ะ
iPhone เนี่ยนะก็มีแอปตัวหนึ่งที่ผมใช้ทุกวันชื่อ Draft นะ D R A F T S Draft เนี่ย
อื ม
ค่ะ
เราสังเกตเห็นอะไรเราเกิดไอเดียปิ้งอะไรเนี่ยเราก็รีบเขียนจดเอาไว้ก่อนจะเขียนในสมุดบันทึกหรือจดในแอปก็ได้
อืมค่ะ
พอเวลาเราเขียนบ่อยๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแหล่งข้อมูลของเรานะครับเพราะฉะนั้นนี้ง่ายๆนะก็คือเริ่มจากการจดบันทึกนะครับจดคำถามจดสิ่งที่เราสังเกตจดคำคมที่เราอ่านเจอในหนังสือข้อคิดที่เราได้จากการดูหนังหรือฟังพอดแคสต์เนี่ยเริ่ม
อืม
อืม
ต้นจากการจดก่อนพอจดมากๆเข้าปั๊บนะครับแล้วเรามาดูสิ่งที่เราจดเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นไอเดียเราสามารถที่จะเชื่อมโยงบางสิ่งบางอย่างซึ่งเราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับหรือเช่นเราจะเขียนสิ่งที่เราอยากจะทำก็ได้เช่นตอนนี้ปิดเทอมเนี่ยใช่ไหมนิสิตก็อาจจะว่างก็อาจจะลองจดว่าอยากจะทำอะไรบ้างนะผมก็มีจดเอาไว้ละว่าปิดเทอมเนี่ยผมจะทำโปรเจกต์อะไรบ้าง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการเขียนมันเป็นการใช้ทั้งไอเดียแล้วก็เป็นการลงมือทำด้วยพร้อมกันนะครับอันนี้ก็คือคำแนะนำที่ผมอยากจะฝากทุกคนก็คือเริ่มจากการจดบันทึกนะครับจะเขียนบน
ค่ะ อืม
iPad ก็ได้เขียนบนสมุดก็ได้นะครับจะเขียนบนแอปบนสมาร์ทโฟนของเราก็ได้แต่สิ่งสำคัญคือขอให้ทำบ่อยๆแล้วก็ไม่ต้องทำเยอะครับเวลาหนึ่งประโยคสองประโยคก็ได้นะครับทำ
อืม
อืม
บ่อยๆนะครับแค่นั้นเอง
อืม ก็เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มอะไรจากแบบเล็ก ๆ ได้เนาะ เล็ก เช่น การจดบันทึก อย่างงี้แล้วเราก็สามารถรวบรวม
อืม
Elements ต่าง ๆ รอบตัวเราเนี่ย มาสร้างเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นได้อืม
อืม แล้วก็แบบก็ลบความเชื่อที่บางคนจะคิดว่า เฮ้ย ความคิดสร้างสรรค์มันเป็นแบบเป็นพรสวรรค์หรือเปล่า
เออ
มันฝึกกันไม่ได้หรือเปล่า อะไรอย่างงี้ ก็คือลบไปเลย
ใช่ จริง ๆ รอบตัวเราเนาะก็มี เอ่อ หลายอย่างมากมายที่
อืม
เอออาจจะเกิดขึ้นในชีวิตเราแต่ว่าเราไม่ได้จดบันทึกไว้บางทีเราอาจจะลืมอะไรอย่างงี้การจดบันทึกไว้ค่ะก็จะช่วยได้มากๆเลยเนาะเพราะ
อืม ให้หยิบมาใช้ได้เนาะ
ใช่ค่ะก็สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้อาจารย์ค่ะช่วยฝากช่องทางติดตามหรือว่าฝากผลงานที่อาจารย์กำลังทำอยู่หน่อยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ ก็สำหรับผู้ฟังที่สนใจนะ ผมเขียนบทความเป็นประจำที่เว็บไซต์ medium dot com
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลองติดตั้งแอป Medium หรือเข้าที่เว็บไซต์ medium dot com ก็ได้นะครับ
อื
แล้วก็เสิร์ชชื่อผมเลยนะ
ม
ภาษาไทยเนี่ย ธงชัยโรจน์กังสดาล
ค่ะ
นะก็จะเจอบทความของผมเลยนะ ใส่ภาษาไทยได้เลย แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือตอนนี้ผมก็มีโครงการใหม่ ซึ่งเพิ่งจะเริ่มทำในปีนี้คือจดหมายข่าวไฟฉาย
อื
นะ
อืม
ม
ครับจดหมายข่าวก็คือเป็น newsletter ที่ส่งให้อ่านฟรีๆทางอีเมลนะผมตั้งชื่อว่าไฟฉายก็คือส่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับ จะส่งให้อ่านทางอีเมลทุกวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบห้าของทุกเดือน
อ
นะครับ ก็ตรืงนี้ก็จะสามารถเข้าไป
ม
search ใน Google ก็ได้นะ จดหมายข่าวไฟฉายนะครับ แล้วก็สามารถที่สมัครเป็นสมาชิกหรืออ่านในเว็บไซต์ก็ได้ครับ
อืม ตูนก็ได้รับอยู่ทุกเดือนเลย
อ๋อ
ก็คือดีจริงๆ แบบว่าเหมือนมันรวบรวมให้เราแบบเปิดโลกมากขึ้นเนาะ
อื
ก็ถ้าท่านผู้ฟังสนใจก็ลองไปติดตามกันได้นะคะ
ม ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์ธงชัยมากๆนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ
ค่ะ
และเป็นเกียรติมากที่ได้รับเชิญมาสัมภาษณ์ในรายการ
โอ้โฮยินดีมากๆเลยค่ะ
มนุษย์จุฬา
เป็นเรื่องราวดีๆที่ได้ส่งต่อเนาะ ก็ถ้าใค่รมีเรื่องราวแบบนี้อยากมาบอกเล่าให้ผู้ฟังของเราได้ฟังอีกนะคะ
ใช
หรือว่าอาจจะมีข้อติชมรายการมนุษย์จุฬาของเรา
อืม
ก็ inbox มาคุยกันได้ที่แฟนเพจใน Facebook ชื่อว่ามนุษย์จุฬาภาษาไทยและมีพยานน้อยค่ะ
ใช่ค่ะก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าแขกรับเชิญตอนหน้าของเรามนุษย์จุฬาคนที่สิบเนาะจะเป็นใครสำหรับวันนี้แตงกวาค่ะ
และการ์ตูนค่ะ
เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ